รถตู้หน้ายาวออโต้มาแล้วครับแต่มีจำนวนจำกัดการคัดตัวรถจะไม่มีคำว่ามักง่ายเครื่องเดิมๆไส้เดิมๆการรับประกันโครงสร้างอันนี้ยังมีเหมือนเดิมการรับประกันหลังการขายอันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิม ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้านะครับกลับมาเจอผมอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ได้รถตู้หน้ายาวออโต้มาแล้วครับตามคำเรียกร้องนะฮะใครที่อาจจะไม่ได้มีการเป็นเจ้าของในช่วงก่อนหน้านี้หรืออาจจะไม่ทันวันนี้มาแล้วครับแต่มีจำนวนจำกัดนะครับคันนี้เนี่ยเป็นปี ยี่สิบ ครับสีบรอนซ์ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดรถใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ซะเป็นส่วนมากสีขาวเนี่ยจะเป็นจำนวนที่น้อยครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างสีขาวเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีนะฮะคุณลูกค้าแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ต่อได้เนื่องจากว่ารถมันมีการทำป้ายเหลืองมานะครับเพราะนั้นเอาแบบที่มันจัดไฟแนนซ์ได้อาจจะเป็นตัวรถในองค์กรอะไรแบบนี้เท่าที่เราได้มีการทราบสื่อสารข่าวมามันจะเป็นอะไรที่แบบดีกว่าตรงที่ว่ามัน service ศูนย์ทุกระยะและในเรื่องตัวการใช้งานก็ไม่ได้เยอะแต่ราคามันจะประหยัดกว่าการออกมือหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องรอรถนี่แหละครับคือปัจจัยสำคัญในการซื้อ COMMUTER มือสองนะครับตัวนี้เนี่ยไฟหน้าเนี่ยเป็นหลอดสีเหลืองนะครับแล้วก็ได้มีการติดตั้งตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยหน้ายาวช่วงนี้รถมีความต้องการในตลาดสูงมากเพราะนั้นอย่างบางที่เนี่ยในการคัดตัวรถจะไม่มีคำว่ามักง่ายในตรงนี้เนี่ยมาตรฐานทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมหมดไม่ว่าจะเป็นตัวระบบโครงสร้างหรือในส่วนของระบบเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างครับ พวกนี้เนี่ยตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันดีนะฮะเพราะว่าเครื่องมันจะวางหน้าในเรื่องตัวการ maintenance อะไรพวกนี้คือมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็น สองจุดแปด ดีเซลเครื่องตัวเดียวกับรีโวนะครับเครื่องเดิมๆไส้เดิมๆไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนี่ขนาดรถอายุห้าปีนะฮะคุณลูกค้ารถมันยังใหม่ขนาดนี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเลขมงเลขไมล์อะไรในการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากด้วยคราวนี้เนี่ยก่อนที่จะมีการส่งมอบเราก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ในส่วนตัวของเหลวต่างๆเราจะมีการจัดการให้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนใดก็ตามนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยการรับประกันโครงสร้างอันนี้ยังมีเหมือนเดิมการรับประกันหลังการขายอันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมแล้วยังสามารถมาทดลองขับตัวหน้ายาวคันนี้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ ออโต้ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตัวบอดี้ด้านหน้า เราเห็นกันมาบ่อยครับแต่ถ้าเกิดอย่างในช่วงเดือนเมษาเนี่ยประมาณปลายเดือนเนี่ยเราจะได้เห็นกันเยอะมากกว่าปกตินะครับเดี๋ยวจะ ทำเป็นตัวคลิปอัปเดตโดยรวมให้ดูกันอีกหนึ่งครั้งแล้วจะมีปนเปมาอีกหนึ่งคันนั่นคือเป็น วี ไอ พี เดี๋ยวยังไงรถมาแล้วอาจจะเอามานำเสนอให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนรายละเอียดตัวรถรอบคันเนี่ยเราก็มีการขัดสีเก็บรายละเอียดทุกอย่างหมดแล้วเรียบร้อยนะครับปรับขัดสีเรียบร้อยหมดทั่วทั้งคันรวมถึงตัวหลังคาด้วยแต่เซ็ตใหม่เนี่ยนะครับจะมีล้อแม็กมาให้หมดทุกคันเลยเป็น ที อี อ่าก้านยกนะครับตัวนี้เนี่ยยางก็จะมีการเปลี่ยนหมดแล้วสี่เส้นนะฮะคันนี้จะใส่เป็นโยโคฮาม่านะครับส่วนตัวล้อนี่จะเป็นแม็กขนาดขอบสิบหกนะครับหน้าหลังนี่ก็จะมีตัวซีรีส์ตัวยางเนี่ยเท่ากันหมดแล้วก็ในตำแหน่งของไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างโฉมใหม่เนี่ยมันดีกว่าตัวโฉมก่อนหน้านี้เยอะแล้วก็ในเรื่องของตัวประตูเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตนะหน้ามันจะยาวขึ้นไปถูกต้องไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยประตูมันก็จะมีความใหญ่ขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับด้วยในลักษณะของเส้นสายดีไซน์ด้านข้างตัวรถด้วยเป็นตัวประกอบคราวนี้เนี่ยในการขึ้นลงในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยอันนี้มันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะว่าอะไรฮะการก้าวขาเนี่ยมันไม่ต้องก้าวเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวมือจับเสาเออะไรพวกนี้ก็คือมีมาให้เดี๋ยวในตำแหน่งตัว คอนโซลหน้าเดี๋ยวนี้เราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับอันขออนุญาตได้ดูตรงนี้ก่อน ตัวประตูหรือว่าตัวดูดอะไรพวกนี้ยังไม่ได้มีการทำมานะครับก็จะเป็นการสไลด์แบบธรรมดาแต่เบาะเนี่ยไฮไลท์เลยนะฮะเพราะว่าพื้นเนี่ยมันจะมีการทำมาใหม่ตกแต่งเป็นตัวลายไม้แล้วก็จะมีการติดตั้งตัวจอกลางมาให้ด้วยนะฮะแต่ว่าในส่วนของระบบช่ององค์ช่องแอร์อะไรพวกนี้อันนี้ก็คือจะเป็นของเดิมไม่ได้มีการทำเพิ่มนะครับแล้วก็จะมีพวกไฟเพดงเพดานมีทุกตำแหน่งมีทุกตอนไว้เรียบร้อยหมดถ้าเกิดแบบนี้เราจะนับกันว่าเป็นแบบสิบเอ็ดที่นั่งเพราะว่าถ้าเกิดอย่างสิบสองเนี่ยปกติจริงๆมันต้องมีเบาะตรงนี้อีกตัวหนึ่งอันเนี้ยเราน่าจะมองภาพในมุมกว้างออกนะฮะคุณลูกค้า ไอ การตกแต่งด้านในเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนกับตัวแบบปกติที่เราได้ดูกันไปแต่ในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพาไปดูนะมันจะได้เห็นชัดกว่านี้มันจะเป็นแบบสี่แถวนะฮะเป็นแบบสามแถวแต่สี่ที่นั่งในตำแหน่งตอนสุดท้ายนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราลองคิดดูกันแบบในมุมชาวบ้านธรรมดานะ ถ้าเกิดอย่างมันไม่ได้มีผู้บริหารหรือในระดับตำแหน่งสูงๆในการปฏิบัติงานหรือในแผนกนั้นๆเนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะทำตัวเบาะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ไหมครับอันนี้อันว่าไม่นะ อันนี้อาจว่าไม่นะอาจจะเป็นในตำแหน่งสูงนั่งในตำแหน่งตอนหน้าหรืออาจจะเป็นในส่วนของอ่ารองหรืออาจจะเป็นพนักงานนั่งในตำแหน่งตอนหลังอะไรอย่างแบบนี้หรือเราคิดกันในอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือหมายความว่าจะเป็นรถรับส่งพนักงาน นะฮะในองค์กรเนี่ยมันจะมีส่วนของเรียกว่าสวัสดิการ นะครับมีรถไปรับไปส่งถึงที่พัก รับจากที่พักมาที่ทำงานอะไรแบบนี้มันก็มีเหมือนกันตรงนี้มันก็สามารถที่จะคิดได้นะครับแต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่มันชัดเจนเลยก็คือเราไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติม เราไปออกมือหนึ่งเนี่ยเราได้เป็นตัวเบาะผ้าแบบสิบหกที่นั่ง แต่ถ้าเกิดเรามาออกมือสองเนี่ยเราได้เป็นแบบเบาะหนังที่ทำมาแบบเรียบร้อยทั้งหมดแล้วโดยที่ไม่มีการเสียเงินเพิ่มเติม อันนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบคิดกันง่ายๆเลยนะฮะว่าแบบไหนคุ้มกว่านะครับส่วนในตำแหน่งด้านหลังเนี่ยไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติตัวนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้ติดตั้งมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่นะฮะอันนี้คือกล้องหลักไอ้ตัวนี้คือกล้องบันทึกนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของตัวกล้องถอยกันอีกทีนึง เปิดออกมาเนี่ยตำแหน่งตอนหลังเนี่ยอันนี้คือมันจะเป็นการยึดติดกับตัวพื้นนะครับแต่ว่าก็สามารถปรับเอนได้เหมือนเดิมคือตำแหน่งในการยึดเนี่ยจริงๆมันต้องล่นลงมากว่านี้อีกนิดนึงถูกต้องไหมฮะแต่เนี่ยที่มันเลื่อนขึ้นไปด้านหน้าเยอะเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดในตำแหน่งตอนถัดไปเนี่ยมันเหลือตำแหน่งในการวางขาเนี่ยไว้กับพอดีอยู่แล้วสำหรับในการนั่งส่วนในพวกเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเนี่ยที่มันมีติดมาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นสายจ้ำอันนี้อันให้เลยนะไม่ได้มีการเก็บเอาไว้ มาแบบไหนก็ให้แบบนั้นไปเลยจะได้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็สำหรับการติดตั้งตัวระบบแอร์ยังไม่ได้มีการใส่อะไรเพิ่มเติมมาก็ถ้าเกิดอย่างเราซื้อไปอาจจะไปใส่เป็นตัวแอร์ไมโครบัสเพิ่มอีกสักชุดหนึ่งแค่นี้ก็จบแล้ว V พง วี พี อาจจะไม่ต้องทำหรอกนะฮะอันว่าแค่นี้สวยแล้วนะครับส่วนสำหรับในตำแหน่งตอนสุดท้ายนี่ก็จะเป็นสี่ที่นั่งแต่มันจะเป็นตัวเบาะใหญ่มันไม่ใช่เป็นตัวเบาะเล็กอันนี้อันว่าดีกว่าเบาะเดิมเยอะนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Commuter ปี ยี่สิบเกียร์ออโต้รอบคันนะฮะมันใช้แบบ น่าใช้นะครับถ้าเกิดเรามีสายงานที่เกี่ยวกับการใช้ในเชิงพาณิชย์เกี่ยวกับพวกแบบรถในลักษณะแบบนี้แล้วมันสามารถไปต่อได้นะถึงจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นหนึ่งเอาแบบเราไม่ดาวยังไงก็ผ่อนไหวนะฮะคือรถมันสามารถส่งตัวมันเองได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดเชื่อดินะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรอบคันนะเดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ มาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับคอนโซลหน้านี่ก็จะเป็นสี two-tone มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็สำหรับเก๊เก็บของนะอยู่ด้านบนในตำแหน่งนี้ แล้วก็สำหรับตัวเครื่องเล่นเนี่ยคือเขาจะเปลี่ยนมาใส่เป็นจอของ เจ วี ซี นะครับตัวนี้ก็จะมี อ่าบลูทูธแล้วก็การใส่เป็น ยู เอส บี อะไรพวกนี้ก็คือจะมีสายต่อมาเพิ่มแบบนี้ เนี่ยนะฮะแล้วก็นี้ไว้ชาร์จสำหรับพวกแบบอ่าตู้โทรศัพท์ที่เป็น type ตัวเดิม หรือว่า type ตัวเก่านะครับ ในตำแหน่งของแอร์เนี่ยก็จะปรับในตำแหน่งนี้หมดเลยนะฮะถ้าเกิดตอนหลังก็คือตัวนี้ตอนคอนโซลหน้าก็คือด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นี่ก็จะมีโหมด shift up shift down มาให้ ตัวนี้ก็จะหก speed ด้วยกันนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างกล้องมองหลังนี่อ่านลืมให้ดูเลยอ่ะนี่กล้องมองหลังนี่ก็จะ sync กับตัวตรงนี้เลยนะ จะมีตัวเส้น guideline มาให้ แต่มันไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัย คือเป็นกล้องมองหลังติดเองอะฮะมันอาจจะไม่ได้แบบอ่าเหมือนกล้องติดออกมาจากศูนย์เนี่ยแต่ก็ดีกว่าไม่มี เพราะว่าอย่างรถพวกนี้เราขับใหม่ๆ วิสัยทัศน์ในการดูเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแบบเสถียรมากนะก็มีกล้องมองหลังไว้แบบนี้ดีกว่านะครับ ส่วนไอ้เนี่ยกล้องบันทึกด้านหน้า นะครับ แล้วก็จะมีตัวบันทึกด้านหลังด้วย แสดงว่าไอ้กล้องที่มันเป็นตัวเลนกระจก จะเป็นตัวกล้องหลังตรงนี้ แต่ถ้าเกิดไอ้กล้องที่มันมีจุดสีเหลืองสี่มุม จะเป็นกล้องบันทึกหลังตรงนี้นะครับ อันนี้ก็พวก memory card อะไรพวกนี้มีมาให้หมดนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเอาไป reset ให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า กุญจงกุญแจก็จะเป็นรีโมทนะฮะ ส่วนเลขไมล์คันนี้นะครับคุณลูกค้าครับหนึ่งแสนสี่หมื่น แปดพันกิโลเมตรหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันกิโลเมตรรถอายุห้าปี ก็ถือว่าในเรื่องตัวการใช้งานไม่ได้เยอะจนแบบจนน่าเกลียด ถ้าเกิดอย่างสมมุติแบบไมล์ประมาณสักสองแสนห้าอะไรเงี้ย อันนั้นอ่านว่าเยอะ แต่ถ้าเกิดแบบนี้อ่านว่าไม่เยอะหรอกนะครับ เพราะว่ามันจะเอาไปเปรียบเทียบกับพวกแบบอย่างรถเก๋งก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าลักษณะการใช้งานมันก็ไม่ได้เหมือนกัน มันไม่มีอะไรเยอะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนด้วย คือความต้องการเนี่ยมันสูงมากสำหรับในปัจจุบันตอนนี้ แล้วสำหรับป้ายแดงเนี่ยเท่าที่ได้มีการทราบข่าวสารมาเนี่ยคือรถมันไม่มีนะครับ หรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารอผลิตเนี่ยมันรอนานมาก แล้วในระยะเวลาในการรอเนี่ยถ้าเกิดรถมันจะเป็นที่ต้องใช้เลยเนี่ยเราจะรอไหวไหมฮะ เงินแม่งอยู่ตรงหน้าเนี่ยรายได้แม่งอยู่แค่เอื้อมมือเนี่ยแต่ว่าไม่มีรถในการใช้ทำยังไงฮะศูนย์เลยนะครับ คนอื่นชิงเอาไปหมดทุกอย่าง เอ้ยจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะนั้นถ้าเกิดอยากได้แบบสภาพสวยๆเกียร์ออโต้ดีๆแบบเนี้ยรถใหม่ๆแบบเนี้ยมาที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลย เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถดีกว่าครับ แล้วก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ จบกันไปอีกคันหนึ่งนะครับ คุณลูกค้าครับเป็นยังไงกันบ้างถูกใจไหมสำหรับหน้ายาวเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ก็ในหลาย ๆ มุมที่เราได้มีการไล่ดูกันไปสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะเห็นถึงในเรื่องของความคุ้มค่าและก็ในเรื่องของตัวสภาพนะครับ ยังไงข้อได้เปรียบสำหรับตัวรถใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำงานแบบที่เขามีการ fix อายุตัวรถ แบบนี้ก็คือมันสบาย ๆ เลย อันนี้คือมันชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชาวบ้านธรรมดา ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันแนะนำให้ดาวน์สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เพราะว่าเราจะแลกมากันในเรื่องของตัวดอกเบี้ยพิเศษ มันเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือ สองจุดแปดเก้า ส่วนถ้าเกิดจะจัดป้ายเหลืองหรือไม่จัดป้ายเหลืองอันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าเลย สามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อพวกเรามาได้อีกหนึ่งช่องทาง และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ